การตามดูใจของตัวเองเนี่ยน่าสนใจมากใจที่ยังไม่ได้ฝึกมันก็ต้องคอยวิ่งไปตามนิสัยเคยชินที่ยังไม่ได้ฝึกไม่ได้อบรมมันเต้นคึกคักไปตามเรื่องตามราวตามความขนองเพราะมันยังไม่เคยถูกฝึกดังนั้นจงฝึกจิตใจของตัวเองการปฏิบัติภาวนาในทางพุทธศาสนาก็คือการปฏิบัติเรื่องใจฝึกจิตฝึกใจของตัว คอบรมจิตของตัวเองนี่แหละเรื่องนี้สําคัญมากการฝึกใจเป็นหลักสําคัญพุทธศาสนาเป็นศาสนาของใจมันมีเท่านี้ผู้ที่ฝึกปฏิบัติทางจิตคือผู้ปฏิบัติธรรมในทางพุทธศาสนาใจของเรานี่มันอยู่ในกรม ยิ่งกว่านั้นมันยังมีเสือที่กําลังอารวาสอยู่ในกรงนั้นด้วยใจที่มันเอาแต่ใจของเราเนี่ยถ้าหากมันไม่ได้อะไรตามที่มันต้องการแล้วมันก็อารวาสเราจะต้องอบรมใจด้วยการปฏิบัติภาวนาด้วยสมาธินี่แหละที่เราเรียกว่าการฝึกใจ ในเบื้องต้นของการฝึกปฏิบัติธรรมจะต้องมีศีลเป็นพื้นฐานหรือรากฐานศีลนี้เป็นสิ่งอบรมกายวาจาซึ่งบางทีก็จะเกิดการวุ่นวายขึ้นในใจเหมือนกันเมื่อเราพยายามจะบังคับใจไม่ให้ทำตามความอยากกินน้อยนอนน้อยพูดน้อยนิสัยความเคยชินอย่างลกกลก ลดมันลงอย่ายอมตามความอยากอย่ายอมตามความติดของตนหยุดเป็นทาสมันซะพยายามต่อสู้เอาชนะอวิชชาให้ได้ด้วยการบังคับตัวเองเสมอน,นี่เรียกว่าศีลเมื่อพยายามบังคับจิตของตัวเองนั้นจิตมันก็จะดิ้นรนต่อสู้มันจะรู้สึกถูกจำกัดถูกข่มขี่ เมื่อมันไม่ได้ทำตามที่มันอยากมันก็จะกระวนกระวายยิ่นรนทีนี้เห็นทุกชัดละทุกเป็นข้อแรกของอริยสัจคนทั้งหลายพากันเกลียดกลัวกลัวทุกอย่างหนีทุกไม่อยากให้มีทุกเลยความจริงทุกนี่แหละจะทำให้เราฉลาดขึ้นละทำให้เกิดปัญญาทำให้เรารู้จักพิจารณาทุก ุกนั่นสิมันจะปิดหูปิดต,ตารามันจะทําให้ไม่รู้จักอดไม่รู้จักทนความสุขความสบายทั้งหลายจะทําให้เราประมาทกิเลสสองตัวเนี่ยทุกเห็นได้ง่ายดังนั้นเราจึงต้องเอาทุกนี่แหละมาพิจารณาแล้วพยายามทําความดับทุกให้ได้แต่ก่อนจะปฏิบัติภาวนาก็ต้องรู้จักซะก,ก่อนว่า ทุกคืออะไรตอนแรกเราจะต้องฝึกใจของเราอย่างนี้เราอาจจะยังไม่เข้าใจว่ามันเป็นยังไงทําไปทาไปก่อนฉะนั้นเมื่อครูอาจารย์บอกให้ทําอย่างใดก็ทําตามไปก่อนแล้วก็จะค่อยมีความอดทนอดกลัน้นขึ้นเองไม่ว่าจะเป็นอย่างไรให้อดทนอดกลั้นไลยก่อนเพราะมันเป็นอย่างไร อย่างเช่นเมื่อเริ่มฝึกนั่งสมาธิเราก็ต้องการความสงบทีเดียวแต่ก็จะไม่ได้ความสงบเพราะมันยังไม่เคยทําสมาธิมาก่อนใจก็บอกว่าจะนั่งอย่างนี้แหละจนกว่าจะได้ความสงบแต่พอความสงบไม่เกิดก็เป็นถุกก็เลยลุกขึ้นวิ่งหนีลยการปฏิบัติอย่างนี้ไม่เป็นการพัฒนาจิตแต่มันเป็นการทอดทิ้งจิต ไม่ควรจะปล่อยใจไปตามอารมณ์ควรที่จะฝึกฝนอบรมตนเองตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าขี้เกียจก็ช่างขยันก็ช่างให้ปฏิบัติมัเรปเรื่อยลองคิดดูสิทำอย่างนี้จะไม่ดีกว่าเลยการปล่อยใจตามอารมณ์นั้นจะไม่มีวันถึงธรรมของพระพุทธเจ้า